สวัสดีครับนะวันนี้เราจะเปลี่ยนถ่านรีโมท BT50 ตัวที่ 5 กันนะครับ พอดีหมดนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย อันนี้ซื้อที่ Shopee นะครับ ราคา 40 บาทนะครับ ถ่านนะครับ เป็น CR 1620นะครับไซส์นี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการแกะ นะครับ ข้างในตรงนี้จะมีสลักอยู่นะครับ สลักเล็กๆนะครับจะเปิดไฟให้ดูนะครับ สลักตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเสร็จแล้วก็ดึงออก
ไม่มีใครดูนะ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมา จิ้มตรงช่องตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นะครับ ตรงช่องนะครับ งัดขึ้น เบาบะ ทีนี้นะครับ ดึงเรียกออกมา ด้านนี้จะเป็นแผงจอนะครับ เราไม่ไปยุ่งกับมัน ฐานเรานะครับขั้วบวกมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็งัดเลย งัดขึ้นมาครับ งัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ รถแต่รุ่นไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง Isuzu นะครับ จะเป็นฐานเมกะดุม ต่ออนุกรมกันนะครับ จะเป็น 6 โวลต์ แต่ถ้าเป็น BT50 หรือ Mazda นะครับ จะเป็นเมกะดุมเม็ดเดียว ตัวนี้เป็นตัว 50 อันนี้ตัวเก่านะครับ เอามาจาก กุญแจเมื่อกี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่ ก็เอาขั้วบวกนะครับ ใส่ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม ลืมบอกไป นะครับ ตัวกล่องตัวบล็อกนะครับ มันจะมีเครื่องหมายดูนะครับ บวก นี่คือขั้วบวกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดัน แกร็บ ทีนี้ เสร็จแล้วในการเปลี่ยนฐาน ต่อไปเป็นการประกอบกลับนะครับ ตัวนี้จะมีสลักอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีร่องบากของมันอยู่ นะครับ แล้วก็เอาด้านนี้เข้าไปก่อน เหมือนเดิมตอนที่เราเปิดครั้งแรกนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราก็กด แค่นี้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ เสียบสลักเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่คือสลักที่ว่ากันนะครับ เราจิ้มออก ตัว BT50 กับตัว Mazda 2 Mazda 2 ปี 2000 ก่อนตัวใหม่ครับ จะใช้วิธีเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เทสนะครับว่าไฟเข้าไหม อย่างนี้ใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานต่อได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ